สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล ในคลิปนี้จะเป็นการสรุปโอลิมปิกไทยในวันที่ 3 นะครับ รวมไปถึงโปรแกรมถ่ายทอดสด ซึ่งเนื้อหาในคลิปนี้อาจจะเยอะหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามีกีฬาหลายประเภทลงทำการแข่งขันนะฮะ มาเริ่มกันที่ยูโดรุ่น 73 กิโลกรัมชาย ในรอบ 32 คนครับ นักกีฬาของไทยก็คือมาซายุกิเทระดะ มืออันดับที่ 62 ของโลก ซึ่งมาซายุกินะครับเป็นลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น ไม่ใช่คนญี่ปุ่นโอนสัญชาตินะฮะ ย้ำอีกครั้งว่าลูกครึ่งไทยญี่ปุ่น เจอกับฟิลิเป้อาเบลจากเฮติครับ มืออันดับที่ 152 ของโลก ซึ่งในแมตช์นี้นะฮะต้องบอกเลยว่ามาซายุกิเนี่ยดูนิ่งและมั่นใจกว่านักกีฬาของเฮติเยอะเลยนะฮะ เริ่มการแข่งขันมาปุ๊บ นักกีฬาของเฮติเนี่ยก็โดนใบเหลืองก่อนเลยนะครับ ซึ่งเดาจากท่าทางของผู้ตัดสินแล้วน่าจะเดาว่ามาจากการก้มต่ำนะฮะ ถึงแม้ว่านักกีฬาของเฮติเนี่ยจะพยายามนะฮะกระชากดึงมาซายุกิ แต่ balance ตัวของมาซายุกิเนี่ยต้องบอกเลยว่าดีมากๆ ไม่มีการอ่อนโยตามแรงกระชากนะฮะ แล้วจากนั้นกรรมการเนี่ยก็แจกใบเหลืองทั้งคู่นะครับ ซึ่งเป็นการทำโทษที่ไม่ต่อสู้กัน และในจังหวะที่นักกีฬาของเฮติเนี่ยกำลังถูกต้อนเข้ามุมนะครับ มาซายุกิก็ฉวยโอกาสนี้นะครับทำอีโป้ง แต่ว่ากรรมการมองว่ามันยังไม่ชัดเจนฮะ เลยให้เป็นแค่วาซาอาริ หรือก็คือได้แค่ครึ่งคะแนนนะฮะ แต่ว่ามาซายุกิเนี่ยยังเหนือกว่าแบบเห็นได้ชัด และในจังหวะต่อมาครับ มาซายุกิเนี่ยก็ทำอีโป้งใส่นักกีฬาของเฮติได้สำเร็จ เลยทำให้ตัวของมาซายุกินะครับทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 16 คนสุดท้าย ซึ่งในรอบ 16 คนสุดท้ายนะครับ มาซายุกิเนี่ยต้องเจอกับมานูเอล ลอมบาโดจากอิตาลีนะครับ ซึ่งเป็นมือวางอันดับ 4 ของโลก และมีดีกรีไปถึงรองแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งลอมบาโดเนี่ยก็สมกับเป็นรองแชมป์โลกจริงๆครับ หลักการยืนของแกเนี่ยแน่นมาก ไม่ว่ามาซายุกินะครับจะกระชากยังไง พี่แกเนี่ยก็แทบไม่เขยื้อนเลย แม้ว่ามาซายุกินะครับจะลองใช้แผนโจมตีเร็ว แต่มันก็ยังไม่ได้ผลนะครับ ทีนี้ฮะพอมาถึงครึ่งทางของการแข่งขันครับ ทั้งคู่เนี่ยโดนใบเหลืองนะฮะในข้อหาไม่ต่อสู้ จากนั้นตอนที่เหลือ 1 นาทีกับอีก 12 วินาทีนะครับมาซายุกิเนี่ยก็โดนใบเหลือง ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าข้อหาอะไรนะครับ ทีนี้พอกลับมาสู้กันปุ๊บนะฮะในจังหวะที่มาซายุกิเนี่ยกำลังเกรงตัว ก็คือยูโดเนี่ยเวลาเกรงตัวใช่ไหมครับคู่ต่อสู้เนี่ยจะจับยากแล้วกรรมการก็จะสั่งแยก แต่กลายเป็นว่าลอมบาโดอาศัยจังหวะนี้นะครับใช้ความแข็งแกร่งเนี่ยจับมาซายุกิทุ่ม เลยได้ไป1วาซาอาริ หรือก็คือได้ไปครึ่งคะแนนนะฮะในเวลาที่เหลือครับมาซายุกิเนี่ยพยายามเข้าทำอย่างเต็มที่นะฮะจนตอนเหลือ 6 วินาทีสุดท้ายครับมาซายุกิตัดสินใจเข้าทำเร็วอีกครั้งหนึ่งโดยงัดลอมบาโดขึ้นนะครับซึ่งในจังหวะนี้ถ้าหลังของลอมบาโดโดนพื้นเนี่ยเราจะได้แต้ม แต่กลายเป็นว่าลอมบาโดเนี่ยใช้มือยันเอาไว้นะครับทำให้หลังของเขาเนี่ยไม่แตะพื้น และนี่ก็คือ action สุดท้ายของมาซายุกิในโอลิมปิกครั้งนี้ สรุปก็คือนักกีฬาของไทยนะครับมาซายุกิเทระดะหยุดอยู่ที่รอบ 16 คนสุดท้ายนะครับโดยแพ้กับดีกรีรองแชมป์โลกนั่นเอง มาต่อกันที่กีฬาเทเบิลเทนนิสนะครับในประเภทหญิงเดี่ยวรอบ 64 คนสุดท้าย สุธาสินีเสวบุตรนะครับมืออันดับที่ 55 ของโลก เจอกับนาตาเลียบาเจอร์มืออันดับที่ 48 ของโลกจากโปแลนด์ ผลปรากฏว่าคู่นี้นะครับสู้กันได้อย่างสนุกสูสี โดยในเกมแรกเนี่ยเราแพ้ไปก่อนนะครับ 11-8 เกมที่ 2 ครับเรากลับมาชนะ 11-3 เกมที่ 3 ครับเราก็ยังชนะนะฮะ 11-8 เกมที่ 4 ครับเป็นเขาที่กลับมาชนะบ้าง 11-7 และในเกมที่ 5 เป็นเขาที่ยังเฉือนชนะไปได้นะครับ 12-10 ในเกมที่ 6 ครับเรากลับมาชนะ 10-5 และเกมที่ 7 เกมตัดสินครับกลายเป็นเขาที่เหนือกว่านะฮะชนะเราไปด้วยสกอร์ 11-6 ทำให้สุธาสินีเนี่ยต้องหยุดอยู่ที่รอบ 64 คนเหมือนกับอรวรรณเลยนะฮะแต่สุธาสินีกับอรวรรณเนี่ยยังมีโปรแกรมต้องลงทำการแข่งขันในประเภทหญิงคู่นะครับซึ่งคู่ของสุธาสินีกับอรวรรณนะฮะคือมืออันดับ 8 ของโลกฉะนั้นครับน่าจะมีลุ้นกว่าประเภทหญิงเดี่ยวแน่นอนซึ่งทั้งคู่เนี่ยจะลงทำการแข่งขันในวันที่ 5 นะฮะเวลา 2 ทุ่ม มาต่อกันที่เรือกรรเชียง 1 คนชายพายคู่รอบ semi-final EF นะฮะซึ่งก็คือรอบจัดอันดับ 25-33 เปรมณัฐวัฒนานุสิทธิ์ครับรอบนี้เขาอยู่ใน heat ที่ 2 ร่วมกับนักกีฬาจากเบอร์มุนดาซิมบับเวซูดานและลิเบียโดยใน heat นี้นะฮะเขาจะเอาอันดับ 1-3 ผ่านเข้าสู่รอบ Final E หรือก็คือรอบจัดอันดับ 25-30 ผลปรากฏว่าเปรมณัฐพายเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ 3 นะครับทำให้ผ่านเข้าสู่รอบ Final E ได้สำเร็จ ซึ่งเปรมณัฐมีคิวจะแข่งต่อนะครับในวันที่ 2 สิงหาเวลาบ่าย 2:54 นาทีมาต่อกันที่มวยสากลนะครับในรุ่น 63.5 กิโลกรัมในรอบ 16 คนสุดท้ายบรรจงศิลสิริเจอกับเจซุสนาซาเรตจากเวเนซุเอลา บรรจงของเรานะครับอาศัยช่วงชกที่ยาวกว่าคอยหลบและเลือกต่อยทำแต้มนะฮะในขณะที่นักชกจากเวเนซุเอลาเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับเขามีหมัดที่เร็วคือเวลาคลุกวงในเนี่ยอันตรายมากๆครับซึ่งในยกแรกเนี่ยกองเชียร์ไทยถึงกับต้องลุ้นระทึกนะฮะแต่ว่าในยก2ครับบรรจงของเราเนี่ยชกด้วยความมั่นใจมากขึ้นนะครับก็คือคอยหลบอยู่วงนอกนะฮะและอาศัยช่วงชกเนี่ยต่อยทำแต้มไปเรื่อยๆคือถึงแม้จะออกน้อยเนี่ยแต่ก็เน้นเข้าเป้านะครับซึ่งคะแนนทั้ง2ยกเนี่ยยังค่อนข้างสูสีนะฮะจนมาถึงยกที่3ครับเหมือนนักชกเวเนซุเอลาเนี่ยจะเริ่มหมดแรงทำให้บรรจงนะครับที่คอยดักอยู่วงนอกเนี่ยทำแต้มได้ชัดเจนกว่าและเมื่อรวมคะแนนทั้ง3ยกนะครับผลปรากฏว่าบรรจงชนะไปด้วยคะแนน 5-0 ผ่านเข้าสู่รอบ 8 คนสุดท้ายได้สำเร็จ มาต่อกันที่แบดมินตันนะครับในประเภทคู่ผสมรอบแบ่งกลุ่มซึ่งลงทำการแข่งขันในนัดสุดท้ายนะครับเป็นแค่การชิงที่1ของกลุ่มเท่านั้นไม่มีผลต่อการตกรอบแล้วนะฮะ ในคู่ของเดชพลพัววนานุเคราะห์กับซับซีรีแต้รัตนชัยครับคู่มืออันดับ 6 ของโลก วันนี้นะฮะแพ้กับคู่มืออันดับ 3 ของโลกจากเกาหลีใต้ แต่ว่าแพ้ไปแบบสูสีนะครับ เกมแรกเนี่ยเราแพ้ไปด้วยสกอร์ 21-16 เกมที่ 2 ครับเรากลับมาชนะด้วยสกอร์ 21-10 และในเกมที่ 3 ครับเกมตัดสิน เราแพ้ไปด้วยสกอร์ 21-15 ทำให้คู่ของเรานะฮะผ่านเข้ารอบด้วยการเป็นอันดับ 2 ของกลุ่ม B ต้องไขว้ไปเจอกับมือคู่อันดับ 5 ของโลกจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งคู่ของบาสกับป๊อปป้อนะฮะจะมีคิวแข่งอีกทีคือวันที่ 1 สิงหา ซึ่งในรอบหน้านะครับจะเป็นรอบ 8 ทีมสุดท้ายอ่ะก็คือพูดง่ายๆฮะถ้าชนะเนี่ยก็จะเข้าสู่รอบรองเลย มาต่อกันที่ประเภทหญิงคู่นะครับในรอบแบ่งกลุ่ม ลงทำการแข่งขันในนัดที่ 2 คู่ของจงกลพันธ์กิติธรากุลกับรวินดาประจงใจ มืออันดับ 10 ของโลกนะครับวันนี้ลงทำการแข่งขันกับมืออันดับที่ 25 ของโลกจากเดนมาร์ก ผลของคู่นี้ครับเหมือนกับคู่ที่แล้วเลย ก็คือเราแพ้ไปแบบสูสีนะครับ2-1 เกม แต่ว่าคู่ของกิฟกับวิวนะฮะสูสีกว่าคู่ที่แล้วอีก ในเกมแรกครับเราชนะตอนช่วงดิวนะฮะ22-20 เกมที่ 2 ครับเราก็แพ้ในตอนช่วงดิวเช่นกันด้วยสกอร์ 23-21 และในเกมที่ 3 เกมตัดสินครับเราก็แพ้ในช่วงดิวอีกนะฮะด้วยสกอร์ 24-22 ทำให้นะฮะคู่ของกิฟกับวิวเนี่ยมีสถิติชนะ 1 แพ้ 1 ซึ่งมันดันไปเท่ากับคู่ที่เราจะเจอในแมตช์ต่อไปนะครับนั่นก็คือคู่มืออันดับ 2 ของโลกจากเกาหลีใต้ ซึ่งคู่ของเกาหลีเนี่ยก็แพ้เดนมาร์กคู่นี้มานะฮะด้วยสกอร์ 2-1 เหมือนกัน ฉะนั้นเงื่อนไขในการเข้ารอบนะฮะของทั้งเราและเกาหลีใต้ก็คือในแมตช์ต่อไปนะครับใครชนะเนี่ยจะตามเดนมาร์กเข้าสู่รอบต่อไปทันที ซึ่งคู่ระหว่างกิฟกับวิวกับเกาหลีใต้นี้นะฮะจะแข่งขันกันในวันที่ 31 กรกฎาคมเวลา 3 ทุ่ม 10 และนี่ก็คือผลงานของนักกีฬาไทยในวันที่ 3 นะฮะอ่ะทีนี้ครับมาต่อกันที่โปรแกรมถ่ายทอดสดในวันที่ 4 หรือก็คือวันที่ 30 กรกฎาคม รายการแรกครับแบดมินตันในประเภทหญิงเดี่ยวรอบแบ่งกลุ่มนัดแรกของน้องเมรัชนกอินทนนท์มืออันดับที่ 21 ของโลกจะเจอกับลีแอนแทนมืออันดับที่ 55 ของโลก ซึ่งคู่นี้นะครับจะแข่งขันกันในเวลาบ่ายโมงครึ่งถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะฮะผมยังไม่เห็นประกาศ มาต่อกันที่ประเภทชายคู่นะครับในรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้าย ซึ่งแมตช์นี้ไม่มีผลต่อการเข้ารอบนะครับเพราะว่าคู่ของเราเนี่ยเข้ารอบไปแล้ว มันวัดแค่ว่าใครจะได้เป็นที่ 1 นั่นก็คือคู่ของสุภัคจอมเกาะและกิตินุพงษ์เกตเรน วันนี้จะเจอกับคู่มืออันดับ 4 ของโลกจากเกาหลีใต้ แข่งขันกันในเวลา 2 ทุ่ม 40 ถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Sport และช่องฟรีทีวีนะฮะน่าจะเป็น MCOT HD 30 กับ T Sport 7 มาต่อกันที่ประเภทหญิงเดี่ยวรอบแบ่งกลุ่มนัดที่ 2 นะครับ สุภานิตาเกตทอง มืออันดับที่ 16 ของโลก จะลงทำการแข่งขันเจอกับโลซินยาน มืออันดับที่ 47 ของโลก แข่งขันกันในเวลา ตี 1:20 ถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะฮะน่าจะเป็น PPTV HD 36 และ True Sport 7 ในประเภทหญิงคู่นะฮะรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายศึกตัดสินว่าใครจะผ่านเข้ารอบ เป็นการเจอกันระหว่างคู่ของจงกลพันธ์กิติธรากุล และรวินดาประจงใจ มืออันดับ 10 ของโลก เจอกับมืออันดับที่ 2 ของโลกจากเกาหลีใต้ แข่งขันกันในเวลา ตี 2:10 นาทีถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะฮะน่าจะเป็น PPTV HD 36 และ True Sport 7 มาต่อกันที่กีฬาว่ายน้ำครับ ดุลยวัฒน์แก้วศรีวงศ์จะลงทำการแข่งขันในรายการฟรีสไตล์ 100 เมตรชาย ในรอบคัดเลือกฮีทที่ 5 จะลงทำการแข่งขันในเวลาบ่าย 4 โมง ส่วนรอบชิงของรายการฟรีสไตล์ 100 เมตรชายนะฮะจะแข่งขันกันในเวลาตี 1:30 มาร่วมลุ้นดุลยวัฒน์ได้นะฮะทางช่อง AIS Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะฮะน่าจะเป็นช่อง 7 HD และ True Sport 7 มาต่อกันที่มวยสากลนะครับมีอยู่ 2 รุ่น รุ่นแรกก็คือ 54 กิโลกรัมหญิงในรอบ 16 คนสุดท้าย จุฑามาศจิตพงศ์นะฮะจะเจอกับวิดาตเบอร์ทัลจากโมร็อกโก แข่งขันกันในเวลา 5 โมงเย็น 52 นาทีถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะฮะน่าจะเป็นช่อง 7 HD PPTV HD 36 และ True Sport 7 ส่วนอีกรุ่นหนึ่งนะฮะก็คือรุ่น 51 กิโลกรัมชาย รอบ 16 คนสุดท้ายเช่นกันนะครับที่ติสันปั้นโหมดจะเจอกับเดวิดเดอร์พินาจากสาธารณรัฐเคปเวิร์ด แข่งขันกันในเวลา 3 ทุ่ม 2 นาทีถ่ายทอดสดทาง AIS Play True Sport ส่วนช่องฟรีทีวีนะฮะน่าจะเป็น PPTV HD 36 และ True Sport 7 และนี่ก็คือโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดของนักกีฬาไทยในวันที่ 4 นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยมันจริงๆ เพราะว่าแบดมินตันนะครับมีให้ลุ้นกันถึง 4 คู่ มวยอีก 2 ว่ายน้ำอีก 1 และนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดในคลิปนี้มีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เอาไว้เจอกันต่อในคลิปหน้า ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะฮะ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายครับ